สวัสดีครับพี่น้องครับ สสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องปรวรรต ชาแนลนะนำนะครับ อ่ามื้อนี้ มาเบิ่งแม่หมูคลอดนะครับ แต่ว่าแม่นี่เขาจะ ผิดปกตินะครับ เลยกำหนดคลอดมา ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ ยังบ่ทันได้คลอดนะครับ แต่มื้อนี้มีมีอาการนะครับ อาการใกล้เหมือนจะคลอด มีอาการหอบหอบแรงครับ เพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนเกินไปนะครับ บ้านผมก็ประมาณสามสิบแปด ถึงสี่สิบองศานะครับ มื้อนี้ก็น่าจะคลอดนะครับ แต่ว่า ผิดปกติอยู่นะครับ เพราะว่าผมให้ยาไปนะครับสองมื้อก่อน คลำเบิ่งท้องจะบ่มี เหมือนจะไม่บ่มี การดิ้นของลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เบิ่งจาก น้ำเมือกนะครับ น้ำเมือกก็สี สีผิดปกติอยู่ครับ น่าจะ น่าจะมีการตายของลูกนะครับ เพราะว่าเขาเลยกำหนดคลอด มีสองอย่างนะครับ ลูกน้อยแล้วก็ลูกตายในท้องนะครับ แม่นี่เป็นแม่ ให้ลูกแล้วบ่ต่ำกว่าสิบคอกนะครับ ถือว่าอายุหลายแล้ว ผมมีการให้ยาไปนะครับ ยา ไปสองซีซีนะครับสองมื้อก่อน มื้อนี้กำลังได้มีอาการ เหมือนจะคลอดนะครับ เป็นยาที่ คล้ายๆกับว่า ทำให้มีกระบวนการ เอ่อ การคลอดนะครับ ยาตัวนี้ ไอ้ขวดน้อยๆประมาณ ประมาณสิบซีซีนะครับ สามร้อยกว่าบาท หาซื้อได้ตาม ร้านขายยาใกล้บ้านนะครับร้านขายยาสัตว์เด้อครับ ผมเคยมาใช้แล้วรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก็ เห็นผลดีนะครับ แต่แต่ว่าตอนนั้นเป็นแม่หมูที่ ท้องสองสามเดือนนะครับ เพราะว่าเขาป่วยคือกัน แต่ว่าแต่แม่นี่เขาเขาบ่ได้ป่วยนะครับ แต่ว่าเขาเลยกำหนดคลอด รอมาชมมึงครับว่ามันจะเป็นจั่งใดแต่ว่าอาการหอบหอบแห้งนะครับผมก็บ่กล้าที่จะอาบน้ำให้เขานะครับกลัวเขาช็อก แต่ว่าเบิ่งน้ำนมนะครับน้ำนมจะฉีดพุ่งเลยนะครับ ว่าต้องมีอิหยังออกมาอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ามีน้ำเมือกไหลออกมาหมูแม่นี่เป็นแม่สองสายนะครับสองสายแลนลาดผมผสมไอ้พอดูล็อกไว้นะครับแต่ว่าช่วงตอนก่อนผสมผสมไปสองรอบนะครับรอบแรกนะรอบแรกเขาป่วยนะครับก็บ่ติดเพราะว่าผมได้ให้ยาก็บ่ติดมาผสมรอบสองผสมรอบรอบสองค่อยติดนะครับแต่ว่าติดช่วงสองเดือนแรกก็ท้องใหญ่ปกติอยู่ครับแต่ขึ้นมาเดือนที่สามท้องเขาเริ่มยุบลงนะครับบ่รู้ว่าเป็นอะเอ่อเป็นเพราะหยังนะครับแต่ว่าแม่ข้างๆกันนี่จะปกตินะครับเพราะว่าลูกดิ้นปกติดีแต่ว่าช่วงนี้คืออาการหอบหอบแห้งนะครับเป็นอันตรายมากแต่ว่าผมรอให้อากาศเย็นลงจักหน่อยนะครับผมจะอาบน้ำให้เขาแต่แม่อื่นก็ยังปกติอยู่ดอกครับเพราะว่าแม่อื่นเขาก็ยังท้องบ่แก่นะครับน่าสงสารหมูนะครับช่วงนี้เพราะว่าอากาศร้อนแรงตั้งแต่ผมยืนอยู่นี่เหงื่อซึมในแขนเลยครับไหลอยู่ตลอดเวลาเหงื่อผมกลัวเขาช็อกนะครับถ้าอาบน้ำเลยตอนนี้นะครับเริ่มมีน้ำไหลออกมาแต่บ่รู้ว่าจะเป็นมีชีวิตหรือบ่มีชีวิตนะครับแต่ว่าลุ้นแต่ว่าให้ออกออกมาขับออกมาทั้งหมดนะครับเราจั่งมาแก้ไขเอาทีหลังนะครับเพราะว่าตอนผสมไปผมก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าแม่อื่นก็ปกติดีครับเริ่มแล้วครับแต่ว่าน้ำสีผิดปกตินะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าเป็นแนวใดนะครับสวัสดีครับ